สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมานวดน้ำมันในสไตล์นวด ลูกค้าตัวใหญ่ หรือว่าลูกค้า น้ำหนักเยอะล้นเตียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้วันจะนำเทคนิคมาฝาก ในลักษณะการวางตัวของหมอนวดหรือว่า เป็นเทคนิคของวันเองที่ใช้กับลูกค้าชาวต่างชาติที่ตัวใหญ่ล้นเตียงที่บางครั้ง หมอนวดเห็นก็ต้องตกใจว่าโอ้ ว้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าลูกค้า ที่เขาตัวใหญ่เขาก็รู้ว่าเขาตัวใหญ่เขาจะเลือกนวดน้ำมันสบายๆไม่ค่อยชอบนวดหนักเพราะว่าเขาจะเจ็บเนาะ วันก็จะใช้สไตล์ของวัน ในการนวด แล้วก็นำมาแชร์ในคลิปนี้ วันจะใช้ลักษณะนี้เลยสำหรับ ถ้าเจอลูกค้าตัวใหญ่ ล้นเตียงนะใหญ่แบบล้นเตียงแต่ว่าหุ่นของเราก็ไซส์ฝรั่งแต่ว่าอาจจะไม่ล้นเตียงแต่วันจะใช้ เทคนิค การนวดลูกค้าตัวใหญ่ เริ่มเลยแล้วกัน ปกติก็เบสิกหรือว่า กระจายน้ำมันให้ทั่วก่อนเนาะ การนวดน้ำมันก็อย่าลืมโยกตัวโยกขาแอนหลังเหมือนเดิมสเต็ปเดิมดันจากขา เราจะไม่นั่งทับขาลูกค้าหรือว่าไม่นั่งแนบเนาะอันนี้วันก็ไม่ได้แนบนะ มันมุมกล้องมันจะเห็นแนบ เดี๋ยวกระจายน้ำมันเสร็จก็จะเป็น ไหลไปเรื่อยๆ ให้ทั่วก่อนเพราะว่าลูกค้าตัวใหญ่จะ กระจายน้ำมันไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่มันจะใช้สเต็ปนี้เลย ปกติเตียงก็จะถ้าเตียงไม่ใหญ่ก็ใช้ได้เตียง ต้องเป็นเตียงนวดน้ำมัน เราจะเหยียบที่ขอบเตียงหรือว่าลักษณะนี้ในวันจะใช้ โยกตัวด้วยใช้โยกทั้งตัวเลย ดันขา ช่วย โยกสลับ เหมือนเราโยกเยกเลยทิ้งน้ำหนักสุดตัวทิ้งน้ำหนักให้ไปที่ แขนแล้วก็ไปที่ฝ่ามือเลย ใช้หลังแอนหลังช่วย โยกสลับ การโยกนี้จะเป็นการทิ้งน้ำหนักที่ดีแล้วก็ smooth กว่าการที่ไม่โยก ถ้าไม่โยกมันจะเหมือนไล้ไปเฉยๆแล้วก็ ปวดเมื่อยตัวเองซะเปล่าลูกค้าก็ไม่ได้รู้สึก ฟินอะไรประมาณนี้เนาะ ก็โยก basic อันนี้พอวันเจอลูกค้าตัวใหญ่มันก็จะ ยิ้มรับปกติเลย จะไม่ตกใจอะไรมากมาย จะนวดสเต็ปนี้ เพราะลูกค้าตัวใหญ่บางทีเขาก็รู้ว่าเขาตัวใหญ่แล้วหมอนวดจะอาจจะไม่ค่อยอยากนวดเขาหรือว่าจะแบบอืมนวดยังไงดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากลูกค้าตัวใหญ่จะให้ทิปดีนะวันว่า ก็จะไปเรื่อยๆเป็นสเต็ปการนวดน้ำมันเบสิกแบบทั่วๆไปเลย แต่ว่าจะมาเน้นในส่วนที่ทำให้เขารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกฟิน เพราะว่าเนื้อเนื้อเขาจะเยอะกว่าปกติเนาะ กดดันมันก็ต้องใช้แรงเยอะ จะใช้สเต็ปโยกดันดึง ใช้ขาช่วยโยกดันดึง ยังสามารถย่อเข่าลงได้ สามช่วงได้เหมือนเดิม อันนี้ก็ทิ้งน้ำหนักได้ดีนะวันว่าเจอตัวใหญ่แค่ไหนล้นเตียงแค่ไหนก็รับได้ แต่ถ้าตัวใหญ่มากๆนอนคว่ำไม่ได้ก็จะให้นอนตะแคง แล้วเราก็จะเลือกนอนตะแคงซ้ายขวาก่อน ทั้งนวดขา ทั้งนวดหลัง แล้วก็ค่อยนอนหงาย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปๆไป ก็จะลงข้างเตียงตามปกติเลย จะนวดตามปกติ ปกติแล้วเตียงเราจะมี อ่า มีขา แล้วก็มี มีราวกั้น หรือว่ามีที่วางตะกร้า มีที่วางของใต้เตียง เราจะยืนตรงนั้นเลย เราจะยืนเพื่อให้เขย่งถึง เพราะว่า อ่า พอลูกค้าตัวใหญ่แล้ว เหมือนตัวเราจะเตี้ยลง หรือว่าลูก อ่า หมอนวดที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนี่ย จะมีปัญหา แขนเราจะดันแรงไปไม่ถึง ให้พยายามเหยียบขอบเตียงที่เป็นราว ปกติเตียงที่มีมาตรฐานเขาจะมีราวไว้แบบวางตะกร้าด้านล่าง วางของด้านล่าง อะไรเงี้ย มีแน่นอน ให้เหยียบตรงนั้น แล้วก็ดันตัวขึ้น แล้วก็ใช้ขาช่วยโยกเนาะ ก็สามารถนำเทคนิคของวันไปปรับใช้ได้ ถ้าใครที่คิดว่านวดลูกค้าตัวใหญ่แล้วมันทำให้เหนื่อย มันทำให้แบบ อ๋อ มันเหนื่อยมากจริงๆอะไรเงี้ย มันสามารถช่วยได้ ก็จะเป็นสเต็ปนวดน้ำมันทั่วไปเลย ใช้ขาช่วย ใช้โยกตัวช่วยมากกว่าแขน พยายามทำตัวของเราให้ ให้สูงได้เท่ากับที่เราจะลงน้ำหนักให้ลูกค้า ตามที่ลงน้ำหนักให้ลูกค้าปกติเนาะ เราก็จะเหยียบพื้น พื้นตามปกติ แล้วก็โยกตัวตามปกติ แต่ถ้าเจอตัวใหญ่วันแนะนำให้เหยียบ ขอบเตียง ขอบเตียงด้านล่างที่เป็น ราวที่ยึดเตียง ให้เหยียบ แล้วก็ทิ้งน้ำหนัก เพราะว่ายังไง ที่ยึดเตียงมันก็มั่นคงอยู่แล้ว เราโยกตัวได้ปกติวันใช้ตลอด แล้วก็เตียงที่ร้านนวด ที่วันทำงานก็เป็นลักษณะนั้น ถ้าเราไม่ถึงจริงๆ เราสามารถใช้ขาหรือว่าเข่าพาดขึ้นมาข้างเตียง ดันตัวเองขึ้น แล้วก็ช่วยกด ก็ ดูลักษณะการนวดของวันไปเรื่อยๆเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง โถมแรงแบบเต็มที่ แล้วถ้ามันไม่ถึงมันจะทำให้เราปวดข้อมือ ปวดร้าวสะบัก ปวดแขน มากๆด้วย อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับนวดลูกค้าที่ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะ หรือว่าลูกค้าที่ล้นเตียงนะ เรื่อยๆ ตามภาพเลยแล้วกัน อันนี้วันจะใช้หุ่นแบบถือว่าใหญ่สุดของคลิปเราแล้วเนาะ แม่ก็เป็นหุ่นให้ในคลิปนี้ ก็โยกตัวตามปกติเลย ดันสามช่วงเหมือนเดิม นี่ลักษณะนี้ถ้า เราขึ้นไม่ถึงลูกค้าจริงๆ เราสามารถ ง่อยขางเตียงก็ได้ ง่อยทั้งหัวเตียงก็ได้ ประมาณนี้เนาะ ง่อยเป็นภาษาอีสานก็จะเป็นแบบว่า ขึ้นข้างเตียง เป็นภาษาไทยเนาะ ก็จะ พยุงตัวเองขึ้นให้ สูงเหนือเท่าๆกับ ตัวลูกค้า อันนี้สเต็ปจริงที่มันใช้จริงที่นวดมาตลอด สี่ถึงห้า ปีสำหรับลูกค้าชาวต่างชาติที่ตัวใหญ่ ก็ไปเรื่อยๆเลย ช้าๆ ไม่รีบ ในหนึ่งชั่วโมงหรือว่า เก้าสิบ นาทีก็ทันอยู่แล้ว เป็นสเต็ปนวด น้ำมันทั่วไป มาเพิ่มเทคนิคกันด้วยการ ขึ้นขอบเตียง หรือว่าการ ทิ้งน้ำหนักช่วย ไปเรื่อยๆเนาะ การนวดฝ่ามือ รีดฝ่ามือเป็นอีก เทคนิคหนึ่งที่วันใช้แล้วลูกค้าติดใจมาก เพราะส่วนมาก ไปถึงฝ่ามือเราก็จะลูบเฉยๆ แล้วก็ออกฝ่ามือเนาะ แต่นี้มันจะใช้โป้งรีดให้ด้วย รีดไล่เลย ทิ้งน้ำหนัก ขาถ้า อยากให้แรงเรามีเยอะเราก็ดันกำแพงใส่ได้หรือว่าดันเตียงใส่ได้เพื่อทิ้งน้ำหนักถ่ายน้ำหนักทั้งตัวออกไปทั้งหมดเลย อย่ากักนะ ถ้ากักเนี่ยตัวเองจะปวดเมื่อย แล้วสุดท้ายแล้วก็จะ ย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองกล้ามเนื้อเราเองนี่แหละ จะเป็นตรึงแล้วก็ ปวดร้าวได้เนาะ โยกตัวหมุนตัวคือนวดน้ำมันเนี่ยไหล ไหลอยู่แต่ว่าเหมือน สายไปทั้งตัวเลย ทิ้งน้ำหนักลงไปเรื่อยๆ ช้าๆ การรีดก็ใช้โป้งรีดมือรีดไปด้วย ในส่วนของแขนหรือว่ามือเนาะ ก่อนที่จะขึ้นด้านบน ก็เบสิกก่อนค่อย ไปสเต็ปต่อไป อย่าลืมทิ้งน้ำหนักแล้วก็โถมตัวให้ แรงเราออกไปให้สุดเลย ถ้าสุดแล้ว พอเรานวดลูกค้าเสร็จเรา พักแป๊บนึงเราก็หายเหนื่อย แต่ถ้าเราโถมน้ำหนักไปไม่สุดออกไม่สุดจากร่างกายเรา มันจะเหนื่อยจะเพลีย เหมือนจะเป็นไข้อยู่ตลอดเวลาเลย กว่าวันจะฝึกได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลา นานนานพอสมควร แต่ว่าประสบการณ์ที่ดีเราจะได้จากลูกค้า เสมอ ไม่ว่ามันจะเจอลูกค้าแบบไหน ลักษณะไหน คอมเพลนแรงแค่ไหน นั่นก็คือการเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีของเรา สำหรับวันนะ ก็ไปเรื่อยๆเลย ถ้าแรงเราไม่พอเราสามารถดันกำแพงหรือว่า ดันผนัง ช่วยได้ อันนี้วันจะใช้ดัน ใช้เอวดัน ไปเรื่อยๆ รีดรีดเน้นกล้ามเนื้อยังไงก็กล้ามเนื้ออยู่แล้วเนาะสำหรับลูกค้าตัวใหญ่ กระจายมือนี่วันจะถ่างมือเลยนะ มันจะต่างจากนวดลูกค้าทั่วไปหรือว่าลูกค้าตัวเล็กๆ เพราะว่าเราพยายามให้มือเรา สาวให้สุด ทุกๆส่วนของกล้ามเนื้อลูกค้า มันจะคิดแบบนี้แล้วเขาจะรู้สึกรู้สึกดีแล้วก็ รู้สึกฟินกับการนวดของเรา ใช้ได้กับลูกค้าตัวใหญ่ที่ชอบนวดหนัก หรือว่าตัวเล็กที่ชอบนวดหนัก สามารถโถมตัวทิ้งน้ำหนัก ในลักษณะตามคลิปนี้ได้ ถ้าขึ้นที่ข้างบนแล้ว ลูกค้าบอกว่า เน้นข้างหลัง เน้นหลังล่าง เพราะลูกค้าตัวใหญ่ถ้าเรายืนปกติ เราจะไปไม่สุดที่เอวเขา มันจะชนที่หัวท้องเขา ท้องเราจะไปชนที่หัวลูกค้า เราสามารถขึ้น ที่ขอบเตียงด้านบนแบบนี้ได้เลย ก็โยกให้เต็มที่ มันจะเป็นอีก ลักษณะหนึ่งนะที่วันว่ามันเป็นการเซฟตัวเองด้วย แล้วก็ นวดลูกค้าแล้วมันมันถึงมันฟิน ส่วนมากลูกค้าที่ตัวใหญ่ก็จะกลับมา หาเราอีกแน่นอน แล้วเขาก็ไปแนะนำเพื่อนๆ มานวดกับเรา วันก็ได้ประสบการณ์จากหลายเคสพอสมควร เห็นเขากลับมาอีกเราก็ดีใจเนาะ ไม่ว่าจะ มาในรูปแบบไหนก็ตาม พอมาครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งสาม เดี๋ยวเขาก็มาเป็นลูกค้าประจำเรา เดี๋ยวเขาก็ไปบอกต่อ เพื่อนๆมา ก็นวด ไปเรื่อยๆ เนิบๆ เนิบๆ แต่ว่าเน้นๆ ยังไงก็ได้น้ำหนักแน่นอน อย่าคิดว่าตัววันสูง วันขึ้นเตียงได้ วันโยกน้ำหนักได้ มันไม่เกี่ยว วันว่า สำหรับคนที่ตัวเล็กตัวไม่สูง ก็ใช้ลักษณะนี้ได้ เราต้องใช้สิ่งรอบตัวช่วย ไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าในลักษณะที่นวดลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเขาไม่ได้มาสนใจว่าเรานวดแบบท่าไหน แต่จริงๆมันก็เป็นสเต็ปนวดน้ำมันแบบทั่วไปอยู่แล้ว แต่เขาจะมาเน้นว่า เราลงน้ำหนักให้เขารู้สึกดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้มากกว่า เท่าที่วันเจอมานะ อันนี้คือวันเล่าจากประสบการณ์ที่วันเจอ แล้วก็วันเอาประสบการณ์จริงของวันที่เจอ มาแชร์ แล้วก็มา ทำเป็นคลิป เพื่อจะถ่ายทอดไว้ให้กับทุกๆคนได้ดู สามารถนำไปปรับใช้ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าของวันที่มานวดที่ภูเก็ตก็ เป็นชาวยุโรป แล้วก็ตัวใหญ่ แต่เขาก็จะกลับมาในทุกๆปี แล้วก็ แนะนำเพื่อนๆมาด้วย เว้นแต่ปีนี้เนาะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยคิดถึงลูกค้าทุกๆคน แล้วก็คิดถึง ทุกๆคนที่ ก็นวดไปเรื่อยๆเลย อย่าลืมกดที่ฐานกะโหลก กดคลึงคอก็ เป็น step สุดท้ายเนาะ จะเสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะเน้นหน่อย เน้นแบบคลายๆ เน้นๆเลย ถ้าลูกค้าตัวใหญ่วันจะกลับไปขึ้นเตียง ปกติก็จะขึ้นเตียงอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าตัวเล็กไม่ตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างเตียง แล้วก็ step จบเลย แต่ลูกค้าตัวใหญ่เราต้อง ให้น้ำหนัก ลงแบบเท่าๆกัน แบบขึ้นแบบไหนก็ต้องลงแบบนั้นเนาะ สามช่วงเหมือนเดิม จะตัวใหญ่แค่ไหนวันว่าวันก็รับได้ เต็มที่ถ้าลูกค้าคนนั้นยินดีให้วันนวด แต่ถ้าวันนวดแล้วส่วนมากก็จะกลับมาอีกนะ ไปเรื่อยๆเลย โยกตัวให้เต็มที่ใช้ขาช่วยดันแล้วก็แอนหลัง โยก อันนี้มันจะทิ้งน้ำหนักลง แต่ว่าไม่ได้กดแรงนะ ไม่ได้แบบบึบบึบเดี๋ยว ก้นกบลูกค้าจะหักเอาเนาะ กระดูกจะร้าวได้ เหมือนกับ วันกดเฉยๆ แต่ว่าทิ้งน้ำหนักแบบ หน่วงลง ก็เสร็จสิ้นซับน้ำมัน ซับน้ำมันในลักษณะนี้เลย สำหรับลูกค้า ตัวใหญ่ล้นเตียง โยกทั้งตัวเลย จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันสามารถเซฟตัวเองเราได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย